ณทีฆมายุงละพเตทเนนะแปลว่าคนไม่ได้อายุยืนเพราะทรัพย์สมบัติ คนอายุยืนยงดำรงศรีใช่เพราะมีสินทรัพย์นับถนอม ความมีเงินมีทองเป็นของปลอมช่วยหล่อหลอมภายนอกเพียงหลอกตา ที่อายุยืนยาวไม่เศร้าหมอง บุญประคองสืบชาติวาสนา แต่บุพเพสร้างสมอบรมมา จึงมีอายุยืนน่าชื่นใจ พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูล กวีจังหวัดระยองและกวีระดับชาติประพันธ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ที่ไทรน้อยเมืองนนท์เนี่ยมีเรื่องแปลกๆเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องนี้เกิดที่คลองคลองไทรน้อยเนี่ยนะครับ ในหน้าน้ำหลากปีหนึ่งมีคนแก่คนหนึ่งจมน้ำตาย แกพายเรือแล้วก็เรือล่มแกก็เลยจมน้ำตายไม่มีใครช่วยแกเพราะว่าไม่มีใครได้ยินเสียงแกเลย ไม่ว่าใครก็สงสารแกแกชื่อยายเพียร ยายเพียรคนนี้แก่มากแล้วแต่ว่าลูกหลานไม่ดูแลปล่อยให้แกช่วยเหลือตัวเอง ที่แกจมน้ำตายก็เพราะแกเอาเรือพายไปเด็ดผักบุ้งจะเอาไปแกงหรือว่าต้มจิ้มน้ำพริก ส่วนลูกหลานของแกนั้นไม่สนใจเรื่องหากับข้าวกับปลาเอาแต่กินเอาแต่หาความสุขส่วนตัว วิญญาณยายเพียรกลายเป็นวิญญาณที่สิงอยู่ตรงที่แกตายห่างจากบ้านของแกไปทางเหนือไม่มากนัก ช่วงแถวนั้นไม่มีบ้านคนปลูกอยู่มีแต่ผืนนาแล้วก็สวนของคนอื่น ปีต่อมาก็ปรากฏว่าเด็กผู้ชายคนหนึ่งไปจมน้ำตายตรงนั้น เขาไปว่ายน้ำเล่นคนเดียวแล้วก็จมหายไปพ่อแม่ตามหางมศพเจอตรงนั้น มันก็เลยกลายเป็นที่ผีสิงไปแล้วตายทั้งสองศพ คนเก่าๆเล่าขานกันว่าที่ตรงนั้นก่อนโน้นก็เคยมีคนตายมาแล้วหลายคนเสียด้วยชาวบ้านต้องช่วยกันใส่บาตรกรวดน้ำไปให้ วิญญาณผีที่สิงอยู่ตรงนั้น แล้วต่อมาก็ไม่มีการตายตรงนั้นกันอีกจนกระทั่งยายเพียรนี่แหละมาตายตรงนี้แล้วก็มีเด็กตายอีกคน อีกปีต่อมาก็มีคนตายอีก เป็นผู้หญิงท้องอ่อนๆเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครรู้ แถมยังเป็นหน้าแล้งน้ำก็ไม่เยอะแล้วทำไมตายได้ก็ไม่มีใครเดาได้ แต่ที่เดากันก็คือคงจะเกิดเป็นลมหน้ามืดแล้วก็หล่นลงไปจากเรือ ที่ตายนี่ก็เพราะเอาเรือมาเก็บผักบุ้งเหมือนกับยายเพียรไม่มีผิดเพราะว่าตรงนั้นนะมีผักบุ้งทอดยอดอยู่เต็มไปหมด ไม่ว่าใครก็มาเก็บไปกินได้ไม่มีใครหวงใครห้าม บางคนก็ว่าคงจะมีมือเอื้อมขึ้นมาจากน้ำแล้วว่ากระชากตัวผู้หญิงท้องคนนั้นลงไป บ้างก็ว่าโดนผีผลักหัวทิ่มลงไปแต่ก็ไม่มีใครรู้จริงกันสักคนเดียวก็ได้แต่พูดกันอย่างเดียว ผัวของผู้หญิงคนนี้เสียใจมากไปหาคนทรงคนหนึ่งให้เชิญดวงวิญญาณผีเมียมาเข้า เขาอยากจะถามว่าเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่าวิญญาณเมียเขามาพูดผ่านคนทรง ร้องไห้โฮโฮน่าสงสาร เธอบอกเขาว่าที่ตายนะเพราะได้ยินเสียงเรียกจากในน้ำ เป็นเสียงเรียกเด็กผู้ชายก็เลยก้มลงไปมองดูแต่ก็ไม่เห็น แต่พอเผลอตัวแป๊บเดียวก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนจับหัวกดลงไปก็เลยทำให้หัวทิ่มตกลงไปในน้ำแล้วก็จมดิ่งลงไปใต้น้ำพยายามเอามือพุ้ยน้ำขึ้นมาแต่ก็ขึ้นไม่ไหวมีมือฉุดรั้งเอาไว้ทั้งสองขาก็เลยทำให้สำลักน้ำจนตาย เธอก็บอกกับผัวบอกหนาวเหลือเกินหนาวมากช่วยให้ขึ้นจากน้ำด้วยว่างั้น ผัวของเธอเมื่อกลับบ้านก็นิมนต์พระไปสวดส่งวิญญาณของเมียให้ไปสู่ที่ชอบ ตกกลางคืนเมียก็มาเข้าฝันว่าได้ขึ้นจากน้ำแล้ว พ่อแม่ของเด็กชายที่จมน้ำตายก็นึกสงสารลูกชาย ก็เลยนิมนต์พระไปสวดส่งวิญญาณบ้าง เด็กชายก็ฝันเข้าฝันแม่บอกว่าลาก่อนแม่จะไปแล้ว ทีนี้ก็อยู่แต่วิญญาณของยายเพียรที่ลูกหลานไม่สนใจจะทำให้ วิญญาณของแกก็ยังสิงอยู่ ตรงลำคลองตรงนั้นน่ะ ชาวบ้านเขาก็พูดกันว่าตอนพระสวดส่งวิญญาณเด็ก กับผู้หญิงท้องดวงวิญญาณยายเพียรก็น่าจะไปด้วยก็ไม่ไปอ่า ชาวบ้านก็ว่ากันเรื่อยเฉยนะอ่าไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ดวงวิญญาณยายเพียรก็ยังคงอยู่ก็เกิดเหตุร้ายอีก มีคนจมน้ำตายพี่น้องสองคนเด็กตัวเล็กๆลงเล่นน้ำที่หน้าบ้านของตัวที่อยู่ห่างจากตรงนั้น แต่ยังไงไม่ทราบถึงได้ไปกอดกันกลมจมน้ำตายตรงนั้นจนได้ เดากันว่าผีมันคงจะล่อหลอกไป พ่อแม่เด็กคนนี้มีลูกอยู่สองคน อ่าตายหมดเลยเสียใจมาก ก็ไม่อยากให้ใครจมน้ำตายอีกก็เลยให้หมอผีมาล้างอาถรรพ์ตรงนั้น การล้างอาถรรพ์ครั้งนี้ล้างไปหมดทั้งดวงวิญญาณที่ตายไปแล้วแล้วก็สิงสู่อยู่ที่นั่นมานานแสนนาน ล้างอย่างถอนรากถอนโคน หมอผีบอกว่าวิญญาณสิงอยู่ตรงนั้นถึงเก้าดวงด้วยกัน พอล้างอาถรรพ์แล้วที่ตรงนั้นก็ไม่มีใครจมน้ำตายอีก มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้ชาวบ้านรู้สึกสบายใจ ตามธรรมดาแล้วจะห่วงลูกหลานกันมากแม้แต่ตัวเองก็ต้องห่วงเพราะว่าไม่แต่เด็กเท่านั้นที่จะตกเป็นเหยื่อลำคลองตรงนั้น คนหนุ่มคนสาวคนแก่ก็มีสิทธิ์จมน้ำตายได้เออขอให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นจงไปสู่สุคติเถอะสาธุครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องเล่าชาวบ้านช่วงสุดท้าย น่ากลัวหน่อยนะครับ แต่ก่อนเมื่อคุณวินัยเด็กๆแถวบ้านแกน่ากลัวมากมีเสือปล้นโจรขโมยควาย ถ้าไม่พอใจกันก็ลักยิงกันตายแทงกันบ้างทุบด้วยไม้บ้างเสร็จแล้วก็ทิ้งศพให้เน่าในป่า บางทีก็ขุดฝังหมาก็ไปขุดเอามือขึ้นมาแทะกินผีก็ดุชาวบ้านก็กลัวกันส่วนมากส่วนใหญ่ผีตายโหงทั้งนั้นนี่ ทำไมจะไม่กลัว คนหนึ่งเนี่ยเป็นไอ้เสือปล้นคนเกรงกันมากมีลูกมีเมียแต่ว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะเพราะออกไปหากินในทางร้ายๆ ปล้นเขาได้เงินได้ทองก็จะกลับมาบ้านสักทีนึง เวลาเขากลับมานี่คนหวาดกลัว กลัวจะโดนเขาปล้นเขาจี้ต้องเอาอกเอาใจเขาทักทายพูดอย่างนอบน้อมเกรงใจ มีข้าวมีแกงพืชผักอะไรก็เอาไปให้เมียเขาทั้งที่ใจอยากจะไปแจ้งตำรวจให้มาจับแต่ก็ทำไม่ได้ขืนทำถ้าเขารู้ก็มีหวังตายแน่ๆตัวเขาไม่ได้ใหญ่โตหน้าเกรงขามแต่อย่างใดออกจะเตี้ยซะด้วยซ้ำผิวสองสีล่ำๆหน่อยพูดเสียงเบาๆ แต่ว่าตาเขาเฉียบคมอีกทั้งใจเขานั้นเด็ดนั่นแหละที่มันน่ากลัว แต่ไม่ว่าเขาจะเก่งแค่ไหนก็หนีรอดพ้นความตายไปไม่พ้น เขาไปโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจไล่ตะครุบตัวที่จังหวัดลพบุรี หนีลงมาในป่าหญ้าสูงมีน้ำท่วมเขาลงไปหลบนิ่งอยู่นานจนทนไม่ไหวเพราะยุงมันชุมมดกัดตัวแมลงต่างๆก็กัดต่อยกันวุ่นวาย ทำให้เขาหมดความอดทนค่อยๆคลานเพื่อจะหนีไป แต่โชคมันไม่เข้าข้างเขาเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเหลือบเห็นเขาพอดีก็สั่งให้เขาหยุดแต่เขาไม่หยุดกลับยิงต่อสู้ ผลที่ออกมาหลังจากนั้นก็คือเป็นที่เสียใจของลูกเมียเขาเอง เขาก็โดนวิสามัญจบชีวิตที่ชายป่าหญ้าสูงนั่นแหละ เมียเขารู้ข่าวเพราะว่ามีคนมาบอกไปรับศพกลับมาตั้งบนศาลา ท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจของชาวบ้าน การตายของเขาทำให้หมู่บ้านเนี่ยหมดมิจฉาชีพไปได้คนหนึ่ง เมื่อเอาศพมาถึงวัดนั้นหมาที่วัดมันพากันหอนต้อนรับกันโหยหวนทีเดียว เวลามันเย็นเกือบจะค่ำแล้วก็ทำให้ทุกคนเกิดความหนาวสั่นไปตามๆกัน แล้วอีกอย่างก็คือกลิ่นแปลกๆจะว่าเป็นกลิ่นคาวเลือดของคนตายก็ไม่น่าจะใช่ ตั้งใจสูดดมดีๆจะรู้ว่ากลิ่นนั้นเหมือนกับกลิ่นน้ำดินน้ำโคลน ขณะที่พระกำลังสวดศพในคืนนั้นลมพัดแรงเชียวคล้ายๆฝนมา แต่ว่าไม่ได้มีเค้าฝนเลย ใบไม้ในปลิวมาจากป่าช้าเข้ามาในศาลาที่พระกำลังสวดแล้วก็คนมาฟังพระสวดนั่งกันอยู่ไม่กี่คนอะ ที่ว่างมีอยู่เต็มศาลาเพราะว่าชาวบ้านเขาเกลียดคนตายที่เคยเบียดเบียนปล้นจี้เขาเออจะไปว่าเขาก็ไม่ได้ ขนาดว่ามีพระอยู่บนศาลาด้วยคนยังกลัวผี กลิ่นดินโคลนเนี่ยรุนแรงมาก คนไปรับศพบอกว่าเป็นกลิ่นเดียวกับที่ได้กลิ่นจากตัวศพตอนที่ยังไม่ได้ทำความสะอาด คนก็ยิ่งกลัวหมาวัดก็หอนยิ่งวังเวง แม้แต่พระสวดศพก็ยังหวาดหวาดท่านรีบรีบสวดอ่าสวดจนจบแล้วก็รีบลงจากศาลาไป พอพระคุณเจ้าไปหมดแล้วบนศาลาเงียบกริบแล้วไม่มีใครพูดอะไรได้แต่นั่งมองกันไปมา บางคนทนกลัวไม่ไหวก็รีบกลับไปคนนั้นกลับคนนี้กลับพักเดียวบนศาลาเหลือแต่ญาติสนิทของคนตาย รวมหมดแล้วนับได้เจ็ดคนด้วยกัน งานนี้แม้แต่ขี้เมายังขอตัวกลับบ้านเลย คุณ วิโรจน์เองอยู่บนศาลาด้วยอ่า คุณวิโรจน์เป็นญาติห่างๆข้างเมียเขา คือเมียเขามีศักดิ์เป็นน้า ลมหวีดหวิวผ่านเข้ามาในศาลาข้าวของปลิวขันนี่หล่นจากปากโอ่งกระทบพื้นเสียงดังเพลงเสียงอะไรต่ออะไรดังโขงเขงไปหมด เสร็จแล้วไฟดับไปวูบหนึ่ง อยู่ๆลุงถนอมหรือที่คนแถวนั้นเขาเรียกแกลุงหนอม แกนั่งนั่งอยู่เกิดสั่นสะท้านตาเหลือกทำท่าเหมือนโดนอะไรเข้าสักอย่าง แกไม่ได้เป็นญาติคนตายแต่เป็นคนทำงานอยู่ที่วัดอาศัยวัดกินวัดอยู่บ้านแกก็มีแต่ไม่มีอะไรจะกินเพราะมันจน จนมากก็เลยมารับใช้พระที่วัด อยู่วัดมาเป็นสิบปีละ ยังไม่ทันมีใครไปแตะต้องเนื้อตัวแกแกเอนตัวล้มลงไปแล้วก็ลุกนั่ง หลับตาชี้มือไปเรียกชื่อเมียคนตายบอกอารีอารีมานี่กวักมือเรียก เสียงพูดนั้นใครได้ยินก็ต้องแปลกใจไม่ใช่เสียงแก่ๆของลุงหนอม แต่เป็นเสียงที่หนุ่มกว่า น้าอารีก็เข้าไปนั่งตรงหน้า ช่วงนั้นก็มีคนพูดกันบ้างแล้วว่าสงสัยผีจะเข้าลุงหนอม น้าอารีก็มานั่งอยู่เบื้องหน้าคนที่กวักมือเรียก เสียงนั้นพูดว่า เลี้ยงดูลูกสามคนของเราให้ดีนะเงินทองไม่มีก็ขายของไปเสียบ้างเอาเงินมาใช้ แล้วปืนก็ให้ขายไปเอาปืนสั้นไว้ติดบ้านกระบอกเดียวแล้วก็อย่ามีผัวใหม่เป็นอันขาด พอได้ยินนะอารีก็รู้แล้วว่าผีคนตายมาเข้าเพื่อจะสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าก่อนตายนี่ไม่ได้สั่งเสียอะไรเนื่องจากไม่รู้ว่าจะไปตาย น้าอารีได้ยินก็น้ำตาไหลพรากพรากลงมาสะอื้นหักหัก ลูกๆสามคนเข้ามารุมล้อมกอดแม่แล้วก็พากันมองลุงหนอมด้วยสายตาสงสัย ลูกสามคนผู้หญิงคนผู้ชายสองอายุไล่ๆกันยังไม่ถึงสิบขวบแม้แต่คนเดียว ในตอนนั้นเองร่างลุงหนอมก็ฟุบลงไป แล้วผีก็ออกไปแล้วพอแกรู้ตัวก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย ครับนั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่ลพบุรีครับ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วเกิดที่ลพบุรีเหมือนกัน แถวท่าวุ้งนะครับ มีบ้านเก่าโทรมหลังหนึ่งอยู่ละแวกที่เปลี่ยวห่างไกลผู้คน นานๆจะมีคนเดินผ่านทางนี้สักคน มีตาเฒ่าท่าทางแปลกๆหน้าตาทื่อๆอายุ หกเจ็ดสิบแล้วทำตัวลึกลับเลยครึ่งดีครึ่งบ้าอยู่ในบ้านหลังนี้คนเดียว พอมีคนไปแจ้งตำรวจว่าแกทำตัวเหมือนกับคนโรคจิตเกรงจะฆ่าชาวบ้าน เจ้าหน้าที่ก็ให้ความสนใจไปตรวจสอบ แกไม่อยู่บ้านเจ้าหน้าที่ไปถึงสี่ครั้งไม่เคยเจอแกเลย คนที่ไม่ชอบหน้าแกมากที่สุดน่ะชื่อลุงดุลอ่า เขาบอกว่าไอ้เฒ่านี่มันนกรู้จริงๆลุงดุลสาธยายอดีตของตาเฒ่าให้เด็กรุ่นหลังฟังที่ร้านเหล้าป้าขวัญบอกว่า มันเป็นไอ้แก่เจ้าเล่ห์ข้ารู้จักกับมันมานานแล้ว ก่อนนั้นมันก็ไม่เท่าไหร่พูดจากันพอรู้เรื่อง แต่หลังจากเมียมันหายไปมันก็เข้าขั้นบ้าบอคอแตก วันๆไม่พูดกับใครมึงเห็นไหม ค่อยออกจากบ้านที่ไหนอ่ะ ทำตัวเหมือนกับไอ้ผีดิบกลัวแสงแดด กลางวันไม่ออกแต่กลางคืนออกนะเดินทอมทอมไม่รู้จะเดินหาประแสงอะไร สงสัยจะหาเหยื่อ พวกเองต้องระวังกันนะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอย่าไว้ใจมัน แล้วกลางคืนแกออกมาทำอะไรอะลุง ออกมาหาเลือดกินมั้ง คำตอบนั้นเท็จจริงไม่มีใครรู้แต่ก็ทำมาทุกคนขวัญผวาหน้าถอดสีเอ็งรู้หรือเปล่าว่าเมียมันน่ะหายไปไหน เด็กๆก็ส่ายหน้ากันมันฆ่าตายไปแล้ว แล้วก็หมกไว้ในบ้านที่สวนมันนั่นแหละ ขุดหลุมแล้วก็ถีบศพลงไปเอาดินกลบเท่านั้นก็สิ้นเรื่อง เสร็จแล้วก็บอกกับใครต่อใครว่าเมียหายไปไหนไม่รู้ ลุงดุลแกพูดยังกับตาเห็นแต่จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าลุงดุลแกเคยเข้าๆออกๆบ้านหลังนี้ เนื่องจากลุงดุลกับอีตาเท่าว่าเนี่ยเคยสนิทสนมกันมาก่อน กินเหล้าเมายาคอเดียวกันแต่มาแตกคอกันทีหลัง หลังจากที่เมียตาว่าหายตัวไป ซุบซิบกันว่าที่เมียตาว่าหายไปก็เพราะลุงดุลเป็นต้นเหตุ เนื่องจากว่าลุงดุลนี่แหละแอบไปมีอะไรกับเมียตาว่าเขาก็ทำให้ตาว่าโกรธเคืองแล้วเมียตาว่าก็หนีหายไปด้วยความอับอายขายขี้หน้าคนอื่น ตาว่ากับเมียไม่มีลูกญาติพี่น้องก็ไม่มีจึงเหมือนกับว่าอยู่กันในอีกโลกหนึ่งที่เป็นโลกส่วนตัว ลุงดุลก็ไม่เชื่อว่าเมียตาว่าหนีไป แกเชื่อว่าตาว่าเนี่ยฆ่าเมียตายฝังไว้ในสวน เพราะฉะนั้นในเวลาต่อมาลุงดุลก็ดอดเข้าไปค้นหาความจริงด้วยตัวของแกเองตามลำพังคนเดียว ในช่วงที่ตาว่าออกจากบ้านไปทำธุระที่ตัวจังหวัด แกก็ใช้ให้เด็กหนุ่มหลานชายของแกคอยเฝ้าดูต้นทาง อตอนที่แกจะเข้าไป เสร็จแล้วลุงดุลแกก็เที่ยวไปขุดค้นสวน หลังบ้านตรงที่แกสงสัยว่าตาว่าฝังศพเมีย เย็นเกือบค่ำก็ไปเจอเข้ากับโครงกระดูกที่ถูกฝังทิ้งไว้หลายปีแล้ว ลุงดุลกำลังจะเอาโครงกระดูกนั้นออกมา แต่ว่าไม่ทันเพราะว่าหลานชายกระหืบกระหอบวิ่งหน้าตาตื่นมาร้องบอกว่าตาว่ากลับมาแล้ว ก็เลยทำให้ลุงดุลหนีออกมาแต่ตัว สิ่งที่ลุงดุลพบนั้นไม่เพียงแต่โครงกระดูกอย่างเดียว แกยังรู้อีกว่าวิญญาณนั้นโดนสะกดเอาไว้ด้วยตะปูตอกหน้าผาก เชื่อว่าตาว่าเป็นคนทำเพราะว่าตาว่าเนี่ยแกมีความรู้ทางไสยศาสตร์พอสมควร แกสนใจใฝ่ใจทางนี้ด้วยแกเคยเป็นลูกศิษย์อาจารย์ปราบผีคนหนึ่ง หลังจากอาจารย์คนนั้นเสียชีวิตแกก็ไม่ได้ตั้งตัวเป็นอาจารย์แทนแต่อย่างใด สำหรับเรื่องเมียเนี่ยแกคงจะกลัวผีเมียจะหวนกลับมาแก้แค้นแกก็เลยสะกดไว้ก่อนฝัง แต่ว่าลุงดุลนะถอนตะปูนั้นออกแล้ว แต่ว่าคงยังไม่รู้ว่าสวนโดนบุกรุกเพราะว่ามันมืดค่ำซะก่อนแกคงไม่ได้เฉลียวใจจะไปตรวจตราดู ลุงดุลตั้งใจว่าเช้ารุ่งขึ้นก็จะไปแจ้งตำรวจให้มาจับตัวตาว่าไปเข้าคุกเพราะว่าหลักฐานมีอยู่แล้วแกไม่มีทางจะดิ้นหลุด แต่ดึกสงัดคืนนั้นละแวกบ้านได้ยินเสียงตาว่าร้องดังลั่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เงียบกริบไป คนตกใจกันไปทั้ง หมู่บ้านเลยเชียว พอเช้าลุงดุลรีบอาบน้ำกินข้าวแต่งตัวจะไปแจ้งตำรวจ ก็พอดีมีเสียงคนพูดกันว่าตาว่าตายแล้ว แปลกใจมากก็รีบไปดูก็เห็นว่าเป็นความจริง ตาว่าตายอยู่ในที่นอนบนบ้านตาเหลือกค้างข้างๆตัวแกมีโครงกระดูกเปื้อนเปรอะเลอะเทอะดินนอนอยู่ด้วยก็เลยทำให้งงกันมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีแต่ลุงดุลเท่านั้นที่เดาออกว่าอะไรเป็นอะไร ว่าผีอายุพินเมียตาว่ามาจัดการล้างแค้นแกคิดว่าอย่างนั้น แต่ตำรวจไม่เชื่อว่าผีจะมาฆ่าตาว่านะควานหาตัวคนร้ายกันใหญ่ แต่ก็ไม่สามารถเก็บร่องรอยหลักฐานที่ระบุตัวฆาตกรได้ ไม่มีรอยนิ้วมืออะไรไม่มีรอยอะไรทั้งสิ้นนอกจากร่องรอยที่ลำคอคนตายมีดินเปื้อน บีบเค้นอ่าจนเห็นเด่นชัดสีคล้ำเขียวเรื่องนี้ มาจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครคิดออกเลยว่าเหตุผลที่ตาว่าตายเป็นเพราะผีเมียหักคอ หรือว่าโดนลุงดุลแกบีบคอตายกันแน่ครับเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ